สวัสดีครับวันนี้ผมมาที่งานมิตซูบิชินะครับ เปิดตัวระบบ ขับเคลื่อน Full Hybrid ครั้งแรกของโลกในประเทศไทยนะครับ หรือว่า E-Motion World Premiere Mitsubishi เอ็กซ์แพนเดอร์ เอช อี วี นะครับ และ Mitsubishi เอ็กซ์แพนเดอร์ Cross เอช อี วี นะครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเราไปติดตามความน่าสนใจ
ถือเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของรถยนต์ครอบครัวเจ็ดที่นั่งขนาดเล็กในประเทศไทยนะครับที่มา พร้อมกับระบบ Full Hybrid ซึ่งประสานการทำงานอย่างสมบูรณ์แบบระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้า กับเครื่องยนต์ไว้อย่างลงตัวนะครับ ชูจุดเด่นสาม สุดยอดเทคโนโลยีจากมิตซูบิชิมอเตอร์นะครับ ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังและสร้างความมั่นใจทุกเส้นทางแบบ มิตซูบิชิ e-Motion นะครับ แล้วก็พร้อมเดินหน้ารุกตลาดและเริ่มจำหน่ายในประเทศไทยทันทีนะครับ โดยรถยนต์ระบบขับ เคลื่อน Full Hybrid ทั้งสองรุ่นนี้นะครับจะผลิตขึ้นในประเทศไทยโดยบริษัท มิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ที่โรงงานผลิตรถยนต์ของมิตซูบิชิมอเตอร์นะครับนิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบังจังหวัด ชลบุรี สำหรับ รถยนต์ เอ็กซ์แพนเดอร์ นะครับเปิดตัวขึ้นครั้งแรกในประเทศอินโดนีเซียเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับก่อนจะขยายตลาดสู่ภูมิภาคอาเซียนลาตินอเมริกาตะวันออกกลาง และตลาดอื่นๆทั่วโลกนะครับ ในขณะที่รถยนต์ เอ็กซ์แพนเดอร์ Cross นะครับ เปิดตัวตามมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ซึ่งรถยนต์ตระกูล เอ็กซ์แพนเดอร์ นะครับนับเป็นยนตกรรมรุ่นสำคัญในเชิงกลยุทธ์ระดับโลกของ มิตซูบิชิมอเตอร์นะครับที่ขับเคลื่อนการเติบโตให้กับบริษัทด้วยยอดขายรวมกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คันทั่วโลกนะครับในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับถือเป็นรุ่นที่มียอดขายสูงสุดเป็นอันดับสามต่อจาก ไททัน เอาท์แลนเดอร์นะครับโดยมียอดขายสะสมรวมสูงกว่า หกแสนห้าหมื่น คันนับตั้งแต่ที่เปิดตัวขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับ แต่สำหรับในประเทศไทยนะครับยานยนต์ตระกูล เอ็กซ์แพนเดอร์ มียอดขายสะสมรวมทั้งสิ้น กว่า หกหมื่นสี่พัน คันนะครับนับตั้งแต่ เปิดตัวครั้งแรกเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ส่วนไฮไลท์สำคัญนะครับหรือว่า Mitsubishi e-Motion นะครับ ซึ่งจะมอบประสบการณ์ขับขี่เหนือระดับนะครับเต็มเปี่ยมด้วยพลังและมั่นใจในทุกเส้นทางนะครับประสาน การทำงานอย่างสมบูรณ์แบบของสามสุดยอดเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งประกอบด้วยระบบขับเคลื่อน Full Hybrid นะครับซึ่งจะให้ขับขี่เป็นที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ตื่นเต้นเร้าใจให้ความคล่องตัวด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าจากระบบขับเคลื่อน Full Hybrid นะครับซึ่งได้รับการถ่ายทอดและพัฒนามาจาก ความสำเร็จของระบบรถยนต์ Plug-in Hybrid แล้วก็โหมดการขับขี่ เจ็ด รูปแบบนะครับ ที่พัฒนาขึ้นใหม่ ที่ผู้ขับขี่สามารถเลือกปรับโหมดการขับขี่ได้ตามความต้องการนะครับซึ่งจะให้สมรรถนะการขับขี่ที่ปลอดภัยมั่นใจได้ในทุกเส้นทางนะครับลุยได้ในทุกสภาพถนนนะครับ แล้วก็ระบบ ควบคุมการขับเคลื่อนและสมดุล ขณะเข้าโค้งนะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ มิตซูบิชิ มอเตอร์ นะครับที่ช่วยตรวจจับอาการลื่นไถลของล้อหน้าและควบคุมพละกำลังการขับเคลื่อน ระบบควบคุมอัตราเร่งนะครับที่ช่วยปรับกำลังมอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์ให้กำลัง งานสอดประสานอย่างมีประสิทธิภาพเมื่อมีการ กดคันเร่งนะครับและระบบควบคุมน้ำหนักพวงมาลัยนะครับที่ช่วยปรับน้ำหนักของพวงมาลัยให้ตอบสนองได้ดั่งใจ นะครับตามความเร็วและสภาพ พื้นผิวถนนนะครับโดยมีรายละเอียดดังนี้นะครับ Normal Mode นะครับเป็นโหมดที่สมดุลและเหมาะสมที่สุดสำหรับการขับขี่ ทั่วไปในชีวิตประจำวันนะครับ Wet Mode เหมาะสำหรับการขับขี่บนถนนที่เปียกลื่นนะครับโดยช่วยป้องกันการ ลื่นไถล ให้การควบคุมที่มั่นใจนะครับและเกาะ ถนนเป็นเลิศขณะฝนตกนะครับ Gravel Mode นะครับ เหมาะสำหรับการขับขี่บนถนนทางลูกรังนะครับ เพิ่มเสถียรภาพการขับขี่บนพื้นผิวถนนที่ลื่นและขรุขระนะครับ Tarmac Mode นะครับเหมาะสำหรับการขับขี่บนถนนลาดยาง ที่ให้พละกำลังและการควบคุมการขับขี่ที่คล่องตัวมั่นใจได้ในทุกสถานการณ์แม้บนถนนที่คดเคี้ยวนะครับแล้วก็ Mud Mode นะครับ ทางโคลนนะครับก็จะเพิ่ม การตอบสนองและการควบคุมที่ทรงพลังบนถนนดินโคลนนะครับสมบุกสมบัน โดยระบบขับเคลื่อน Full Hybrid นะครับจะให้อัตราเร่งที่ทรงพลังไหลลื่นไม่มีสะดุดนะครับตอบสนองได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ เฉพาะของการขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด แปดสิบห้า กิโลวัตต์นะครับ พร้อมกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าผสานการทำงานกับเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับ เอ็ม ไอ วี อี ซี นะครับ โดยมีแบตเตอรี่ขับเคลื่อนที่ได้รับการพัฒนาสำหรับ รถยนต์รุ่นนี้โดยเฉพาะนะครับ มอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงและแบตเตอรี่ตอบสนองต่อแรงบิด สองร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตรนะครับได้อย่างรวดเร็วเมื่อรถออกตัว และให้อัตราเร่งที่ทันใจเมื่อกดคันเร่งนะครับ ผู้ขับขี่นะครับจึงสามารถเปลี่ยนเลนบนทางด่วนได้อย่างราบรื่นนะครับ แล้วก็ กลับรถบนถนนในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่นได้อย่างสะดวกง่ายดายนะครับ ส่วนเครื่องยนต์เบนซินที่ได้รับการพัฒนาใหม่ขนาด หนึ่งจุด หก ลิตรนะครับ สิบหก วาล์วมีอัตราส่วนการขยายตัวสูงนะครับ พร้อมกับมีประสิทธิภาพการเผาไหม้ที่สูงกว่าการติด ตั้ง ปั๊มน้ำไฟฟ้าเป็นครั้งแรกในเครื่องยนต์ของ มิตซูบิชิ มอเตอร์ นะครับ พร้อมคอมเพรสเซอร์แอร์ไฟฟ้าเพื่อลดการสูญเสีย ทางกลนะครับ ช่วยเสริมให้อัตราประหยัด น้ำมันของเครื่องยนต์ดีขึ้นกว่าเดิมร้อยละ สามสิบสี่ นะครับ สำหรับการขับขี่ในเมืองและให้อัตราประหยัดน้ำมันดี ขึ้นกว่าเดิมราวร้อยละ สิบห้า นะครับสำหรับการขับขี่ในเมืองและนอกเมืองนะครับสำหรับโหมดการขับขี่ เจ็ด รูปแบบที่พัฒนาขึ้นใหม่นะครับ ประกอบด้วยโหมดการขับเคลื่อนด้วยพลังไฟฟ้า สองโหมดนะครับ แล้วก็อีก ห้า โหมดสำหรับพื้นผิวถนนที่มีสภาวะแตกต่าง กันตามภูมิประเทศและภูมิอากาศนะครับ เพื่อ ให้สมรรถนะสูงสุดในการขับขี่และการ ควบคุมตัวรถที่ตอบสนองได้อย่างแม่นยำนะครับ ซึ่งผู้ขับขี่สามารถเลือกใช้โหมดการขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า สอง โหมด ได้ทุกเมื่อที่ต้องการนะครับ ซึ่งประกอบด้วย อี วี Priority Mode ที่ขับเคลื่อน รถด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ด้วยพลังงานจากแบตเตอรี่โดยปราศจากการทำงานของเครื่องยนต์นะครับ โหมดนี้ทำงานได้อย่างเงียบสงบเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และยังช่วยให้ผู้ขับขี่หมดความ กังวลเรื่องเสียงรบกวนนะครับ เมื่อขับขี่ในหมู่บ้านยามเช้าตรู่หรือว่าในที่ที่จะต้องรบกวนคนผู้คนนะครับ หากพลังงานแบตเตอรี่เหลือน้อยนะครับ ผู้ขับขี่สามารถปรับเข้าสู่ ชาร์จโหมดนะครับ เพื่อชาร์จแบตเตอรี่ได้ทุกเวลา ทั้งในขณะที่ตัวรถกำลังเคลื่อนที่หรือขณะหยุดนิ่ง เพื่อให้สามารถ กลับมาสนุก กับการขับขี่ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าอีกครั้งนะครับ โดยโหมดการขับขี่อีก ห้า รูปแบบนะครับ ได้รับการสร้างสรรค์ขึ้นนะครับ เพื่อตอบสนองสมรรถนะ สูงสุดในการขับขี่และการควบคุมตัวรถที่ตอบสนองได้อย่างแม่นยำบนพื้น ผิวถนนที่มีสภาวะแตกต่างหลากหลายตามภูมิประเทศ และภูมิอากาศนะครับ โดยพัฒนาระบบขับเคลื่อนสองล้อหน้าให้ดียิ่งขึ้นกว่ารุ่นเดิมเดิมนะครับ ประสานกับระบบควบคุมการขับขี่ต่างๆนะครับ ทั้งระบบควบคุมการขับเคลื่อนและและสมดุลขณะเข้าโค้งนะครับ เทคโนโลยีที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ มิตซูบิชิ ซึ่งเป็นการ ควบคุมแรงเบรกระหว่างล้อหน้าด้านซ้ายและด้านขวาให้เหมาะสมกับ สภาวะการขับขี่นะครับ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีและระบบ ควบคุมการ ลื่นไถล มาดูที่การออกแบบทั้งภายนอกและภายในนะครับการออกแบบภายนอกตัวรถนะครับ จะโดดเด่นสะดุดตาด้วยโลโก้ เอช อี วี นะครับที่กระจังหน้า และฝาประตูท้ายนะครับ พร้อมด้วยโลโก้ Hybrid อี วี ที่ประตูหน้า และการตกแต่งด้วย เส้นสายสีน้ำเงินที่กันชนหน้านะครับกาบข้างประตู กันชนหลังและล้ออัลลอยแบบทูโทนทั้งสี่ล้อนะครับ สีตัวถังมีให้เลือกหลากหลาย มาพร้อมด้วยสีใหม่ล่าสุดที่เพิ่มจากรุ่นก่อนคือสีขาว White Diamond นะครับ ช่วยสะท้อนถึงความพรีเมียม และนิยามความเป็นมิตร ต่อสิ่งแวดล้อมนะครับที่ดูสะอาดตาของ รถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าให้ความรู้สึกทั้งแข็งแกร่งและโดดเด่นเป็นประกายนะครับ รวมด้วยสีที่โดดเด่นสะดุดตาอย่างสีเงิน Blade Silver Metallic นะครับสีเทา Graphite Grey นะครับ Metallic และสีดำ Jet Black Mica รวมถึงสีเขียว Green Bronze Metallic ที่เป็นสีพิเศษเฉพาะของรุ่น Xpander Cross เอช อี วี นะครับ ส่วนการออกแบบในห้องโดยสารนะครับ เปิดประตูเข้ามาก็จะพบกับความโดดเด่นสะดุดตานะครับ ด้วย จอ แสดงข้อมูลการขับขี่แบบ แอล ซี ดี ขนาด แปด นิ้ว เพื่อการแสดงข้อมูลที่หลากหลายและใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้น โดยจะแสดงข้อมูลสำคัญเพื่อรองรับการใช้งาน รถยนต์ระบบขับเคลื่อน Full Hybrid อาทิแสงรูปแบบการขับขี่ที่จะเปลี่ยนแปลงตามสภาพการขับขี่และอัตราเร่ง นะครับ รวมถึงข้อมูลที่ที่เกี่ยวกับการใช้พลังงาน อัตราการประหยัดพลังงานเมื่อขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้านะครับ ระดับพลังงานคงเหลือในแบตเตอรี่ และข้อมูลอื่นๆนะครับ ซึ่งเมื่อมีการเปลี่ยนโหมดการขับขี่จะมีการแสดงภาพกราฟิกกลางหน้าจอเพื่อแจ้งโหมดการขับขี่ที่กำลังทำงานอย่างชัดเจนนะครับ เพื่อที่จะให้ผู้ขับขี่สามารถเลือกเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้ง่ายและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ และยังสามารถเลือกการแสดงผลหน้าจอได้ตามความต้องการนะครับ ระหว่างแบบ Enhanced Mode ที่ล้ำสมัย หรือแบบ Classic Mode ที่ถอดแบบ มาจากมาตรวัดระบบอนาล็อกนะครับ ก็ นอกจากนี้นะครับ รถยนต์ เอ็กซ์แพนเดอร์ เอช อี วี และแล้ว เอ็กซ์แพนเดอร์ Cross เอช อี วี ใหม่นะครับ ยังโดดเด่น เหนือกว่าเดิมนะครับ ด้วยพื้นที่ห้องโดยสารที่กว้างขวางสะดวกสบายยิ่งกว่าเดิมนะครับ ตอบโจทย์ตอบโจทย์การเดินทาง กับครอบครัวและกลุ่มเพื่อนนะครับ นอกจากนี้ครับระบบ Full Hybrid นะครับยังให้ความสำคัญกับ การขับขี่ที่เงียบสงบผ่อนคลาย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้านะครับ ด้วยการเพิ่มวัสดุกันเสียงและดูดซับเสียงรบกวนในจุด สำคัญต่างๆ ทั่วตัวรถ เสริมความเงียบสงบภายในห้องโดยสารได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ ไม่เพียงขณะการขับขี่ในรูปแบบ อี วี แต่ยังรวมถึง ขณะที่เครื่องยนต์ทำงาน ในขณะที่เร่งความเร็วหรือขับขี่ด้วยความเร็วสูงนะครับ ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลายและสามารถเพลิดเพลินกับการพูดคุย และก็ระบบ Entertainment ต่างๆนะครับ โดยปราศจากเสียงรบกวนได้ตลอดการเดินทาง นะครับ นอกจากนี้นะครับยังโดดเด่นด้วยดีไซน์ของหัวเกียร์แบบใหม่ Electric Shift ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีระบบเกียร์ไฟฟ้า ที่ทันสมัยเพิ่มความสะดวกสบายใช้งานง่ายนะครับ เพื่อรองรับระบบขับเคลื่อน Full Hybrid ชุดแบตเตอรี่ขับเคลื่อนนะครับ จึงได้รับการ ติดตั้งไว้ใต้พื้นบริเวณเบาะนั่งคู่หน้านะครับ จึงทำให้รถยนต์ตระกูล เอ็กซ์แพนเดอร์ ยังคงมีพื้นที่ห้องโดยสารภายในที่กว้างขวาง ด้วยเบาะที่นั่งสามแถว ซึ่งกว้างขวางที่สุดในบรรดา รถยนต์ในคลาสเดียวกันนะครับ พร้อมรองรับผู้โดยสารเจ็ดที่นั่ง ด้วยขนาดตัวถังที่เหมาะสมสำหรับการเดินทางในเมือง อีกทั้งห้องเครื่องยนต์และบริเวณ รอบชุดแบตเตอรี่นะครับ ได้รับการพัฒนาขึ้นใหม่ โดยใช้ชุดแบตเตอรี่ที่ ได้รับการปกป้องด้วยคานรับ ด้านหน้าและคานขวางด้านหน้านะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงทนทานของตัวถัง พร้อมด้วยการพัฒนา ช่วงล่าง และระบบการสะเทือนใหม่ทั้งหมดเป็นพิเศษนะครับ ซึ่งจะทำให้ระบบการขับเคลื่อนไฮบริดรุ่นนี้มีเสถียรภาพการขับขี่ที่เหนือชั้น และสะดวกสบายเป็นเลิศนะครับ ขณะที่ประสิทธิประสิทธิภาพของระบบเบรก ยังได้รับการปรับปรุงใหม่ พร้อมตอบสนองได้ดียิ่งขึ้นและชะลอความเร็วอย่างมั่นใจด้วยดิสเบรกครบทั้งสี่ล้อครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ ในโอกาสเฉลิมฉลองการเปิดตัว ใหม่นี้นะครับ ทาง มิตซูบิชิ มอเตอร์ พร้อมมอบราคาพิเศษช่วงแนะนำตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เพื่อเป็นการมอบ ของขวัญ นะครับ ลูกค้า มิตซูบิชิ นะครับ ที่เป็นแฟนพันธุ์แท้นะครับ โดยเฉพาะ มิตซูบิชิ เอ็กซ์แพนเดอร์ เอช อี วี ใหม่ มีราคาจำหน่ายช่วงแนะนำ เริ่มต้นที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท ขณะที่ มิตซูบิชิ เอ็กซ์แพนเดอร์ ครอส เอช อี วี ใหม่ มีราคาจำหน่ายช่วงแนะนำเริ่มต้นที่ เก้าแสน สี่หมื่นหกพัน บาทนะครับ แต่ว่าหลังจาก ช่วงนี้ไปนะครับ ซึ่งเป็นช่วงเวลาพิเศษทาง มิตซูบิชิ เอ็กซ์แพนเดอร์ เอช อี วี ใหม่จะมีการ ปรับราคาจำหน่ายไปอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสามพัน บาท และ มิตซูบิชิ เอ็กซ์แพนเดอร์ ครอส เอช อี วี ใหม่นะครับ จะมีราคาจำหน่ายไปอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็สามารถที่จะไป ชมได้ที่โชว์รูม มิตซูบิชิ ทั่วประเทศนะครับ ซึ่งทาง มิตซูบิชิ ประเทศไทยนะครับ มี โปรโมชั่นพิเศษนะครับ มิตซูบิชิ Extra Care นะครับ เพื่อให้ลูกค้า สามารถครอบครองและขับขี่ รถยนต์ทั้งสองรุ่นใหม่นี้ได้นะครับ ได้แก่ การรับประกันคุณภาพรถใหม่ตลอด ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับ แพ็กเกจบำรุงรักษานาน ห้า ปี ฟรีค่าแรงสำหรับการเช็คระยะตลอด ห้า ปี บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนาน ห้า ปี นะครับ พร้อมกับประกันไฟชั้นหนึ่ง ฟรี หนึ่ง ปีนะครับ แล้วก็เพื่อยกระดับความเชื่อมั่นในระบบ ขับเคลื่อน Full Hybrid นะครับ ทาง มิตซูบิชิ จึงขยายการรับประกันระบบขับเคลื่อนไฮบริดยาวนานถึง ห้า ปีนะครับ โดยไม่จำกัดระยะทางนะครับ และการขยายรับประกันพิเศษ สำหรับแบตเตอรี่ขับเคลื่อนไฮบริดในปีที่ หก ถึงปีที่ สิบ นะครับ โดยไม่จำกัดระยะทางนะครับ นอกจากนี้ยังมีข้อเสนอพิเศษให้ลูกค้า เป็นเจ้าของ ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ด้วยดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สำหรับการดาวน์ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และผ่อนนาน สี่สิบแปด เดือนนะครับ